ครับ ศิลปินเหมือนกันครับ
10 นิ้วพนมก้มเนื้อเสียง ดอกไม้ธูปเทียนลูกขอเคารพและบูชา ครูบาอาจารย์ลูกจะไม่ขอลืมเลือน อันตัวข้านี่เลย ชื่อว่าบ้องตัน เป็นคนขยัน อยู่ในดงพงไพร มีเมียหนึ่งคน หน้ามนต์โสภี อยู่กันมา10 ปี ได้ลูกสองคน คนหนึ่งชื่อเจ้าจุก คนสองชื่อเจ้าแก่ ฝ่ายบ้องตัน ผวาตื่นนอน จับหอกกำย่ำ ด้ามยาวสามวา เตรียมตัวเข้าป่า ถ้าจะไปล่าเนื้อตาย
ก็เป็นอีกผลงานทางด้านการแสดงครับลูกบ้านขอมหรือว่าศิษย์ภูลงเก่า นี่ครับศิลปะน้องๆที่ช่วยกันสืบสานทางด้านการแสดง เป็นกำลังใจให้ลูกบ้านขอม ทางด้านการแสดงวันนี้มีบ่วงไฟให้ดูกันนี่ครับ บ่วงไฟนี้ก็เล่นมานานมากเลยครับตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยเราไปไหนเราจะเห็นกัน ถ้าเจอลูกพ่อขอมนี่ต้องเห็นบ่วงตลอดครับ ทางด้านการแสดง เป็นกระตั้วอีกคณะหนึ่งที่มีผลงาน หลายๆครั้งนะที่เราไปเจอกันแต่เราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกัน นะครับเราก็จะประคับประคองครับเหมือนพี่เหมือนน้อง ศิลปะครูบาอาจารย์เหมือนกัน ขอบคุณเสียงดีๆนะฮะจากทีมงานคุณคนเจริญ เร็วๆนี้เราก็จะได้พบกับชุมชนคนรักสิงโตนะ ในการแต่งชุดสิงโต เขาบอกออกเฟซมาแล้วนะห้ามจับคำนะ บอกแล้วออก เตรียมชุดไว้ให้แล้วหัวหน้าบอกแล้ว ต้องงัดด้วยนะ ฟิตใช่ป่ะช่วงเนี้ย <laughs> โอ้โห เสือลายลายพาดกรแม่นี่ เป็นกำลังใจครับที่ชอบมอบรางวัลให้ได้ พี่นพดลนะครับพี่นพดล พี่นพดล ประสานพี่ผู้หญิงเขาด้วยโน่น เดี๋ยวพี่นพดลดูแล ขอบคุณพี่อ้วนลอยฟ้าด้วย นะ ขอบคุณเบลลูกเราก็แพ้นะครับ ประสานอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อมาเอง สวยงามครับแหมเสือ หลังจากจบคณะนี้เดี๋ยวชม สิงโตกระโดดเสาดอกเหมยครับอาจจะมืดไปสักนิดหนึ่งนะ แต่พออยู่ พอก็ยั่นไปได้ อ่ะนี่ครับ ประสานพี่นพดลกันนะนี่ครับ โอเค ขอบพระคุณครับขอบคุณศิษยานุศิษย์หลวงพ่อ ขอบคุณพี่อ้วนลอยฟ้า นะฮะ นี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรา ที่เคารพรักแห่งวงการการแสดงสิงโตกระตั้วกลองยาวของประเทศไทย นี่แหละจ้ะ ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับมีโอกาสให้ศิลปินนั้นเดินทาง หลายวัดหลายวานะครับช่วงนี้ นะ ทุกคณะนะครับข่าวดี เล่นเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับ นะครับจะไล่ตามสัดส่วนเข้าไปพร้อมๆกันรอบเดียวเพราะตอนนี้หลวงพ่อรับแขกอยู่นะฮะไปทั้งหมดพร้อมๆกันนะตามสัดส่วนเพื่อรับค่าพาหนะนี่คือ อัตโนมัติเลยนะ ชมกระตั้วกันนะฮะขอบคุณลูกศิษย์หลวงพ่อ นี่ครับบอกเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยครับพรุ่งนี้แขกเยอะอยู่เดี๋ยวเล่นเสร็จก็รอสักนิดนะไม่นานไม่นาน รอกัน เมื่อวานนานวันนี้ยังอยู่เลย <laughs> เฮ้ย เราครับสวยงามนะ ออกกัน ขอบพระคุณพี่อ้วนลอยฟ้า เมตตาศิลปินด้วยครับตอนนี้ศิษย์หลวงปู่บุญมี ลูกหลวงพ่อแพร และฉันสมอ นะ กระตั้วคุณพลเจริญพรจูเนียร์ และลูกบ้านขอมปิดท้ายด้วยพญามังกรจักรพรรดิอย่าไปไหนครับ ใครไม่เคยดูวันนี้ต้องดูนะ เคยแต่ดูแห่เฉยๆวันนี้จัดเต็มเลยนะมาแล้ว เอาละเขาบอกดุแล้วสิ เอาแล้วมึงทุบยังไงเสือเอาหอกไปได้ เอา จะเอาหอกเอายังไงเอาดึงดึงเอาดูโอ้โห เสือดุเสือดุเอา ก็เป็นศิลปะครับน้องๆที่ช่วยกันอนุรักษ์สืบสาน ก็ยังเป็นศิลปินนักเรียนกันอยู่นะ นี่แหละจ้ะ แล้วก็ทำการแสดงไว้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นของลูกบ้านขอม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะ ช่วงนี้ก็เป็นทางด้าน โดดห่วง โดดห่วงนี่นึกถึงกับโห่น้อยเลยนะ ไอ้โห่ไอ้โห่ตัวโดดหรือเปล่า หมาบอกไม่รู้ไอ้โห่ ตัวโดดห่วง น้องๆหนูๆก็ดูแล้วนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบกันนะ นี่ครูบาอาจารย์เขาประสิทธิ์ประสาทวิชากันให้เขามี สิ่งดีๆนะ ถ้าไม่เป็นเราก็อย่าไปจุดที่บ้านนะเดี๋ยวไฟจะไม่บ้าน นี่เราจัดดูกัน นะ ช่วยกันดูด้วยนะ โอ้โหนี่ไฟแรงๆนะ ช่วงนี้ไฟย้อนด้วยนะ โอ้โหนี่ไฟแรงอะ ที่บ้านก็แรงแบบนี้แหละไฟแหละ สิ้นเดือนแม่งน้ำตาไหลเลยค่าไฟมา เรากำลังชมครับขอบคุณครับลูกบ้านขอมมาดู สิงห์ละอ่อนไทยแลนด์โอ้โหตัวนี้ตัวน้อยโดดกันใหญ่เลย ทุกคณะนะครับชื่นชอบมอบรางวัลให้ได้นี่ ห่วงเล็กห่วงน้อยห่วงใหญ่ ดูครับสวยครับโอ้โหโดดข้ามบ่วงเอา นี่ครับแหม โอ้โห อ้าวนี่เลย บอกมึงพุ่งมาแรงๆ นี่นะ ดูครับแหม ดูครับโอ้โหไฟกลับไปกลับ นี่ครับแหมดูตบมือดังๆครับโอ้โห ลูกบ้านขอมนะหนึ่งคณะ ศิลปะ ศิลปินทางด้านการแสดง นะบรรดาพี่น้องที่มีโอกาส มาชมวันนี้กันนะครับก็กราบขอบพระคุณครับ พี่อ้วนลอยฟ้า ผู้ใหญ่ใจดีของพี่น้องเราวงการสิงโตก็หลายหลายวัดนะ ท่านก็ให้น้องๆนั้นไปทำการแสดงกันเพื่อ จัดถวายปฏิมาวัดเวฬุราชิน นี่แหละครับก็กำลังชมครับลูกบ้านขอม คณะแรกก็เป็นชุมชนเจริญพร เสร็จจากนี้ก็เป็นทางด้านสิงโตทั้งสามคณะ เวลายังพอมีเยอะนะก็ไม่ไปไหน นี่เสือเก่งๆทุกตัวเลยนะวันนี้มา ก็ขอบคุณครับการไลฟ์สด กับสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์ ชุมชนคนรักสิงโต และเพจ คุณเขียวเจ้าพระยานี่ครับ จะเป็นกระตั้ว ที่อยู่มานานแสนนานพัฒนาทางด้านการแสดงไป ลูกบ้านขอม เขาบอกว่าอยู่กับถึงมหาชัยหรือว่าทางด้านวัดโพกกาดนี่แหละ แต่ต่อไปนี้เราก็จะเจอกันอยู่ตลอดกับศิลปินกับน้องๆที่เป็นนักศึกษา ก็ดูแล้วน่ารักครับในความกล้า ยุครูปแบบของกระตั้วโบราณ ที่ สืบสานกันไปเรื่อยๆครับอีกหน่อยก็ จะพัฒนาทางด้านการแสดงมีอะไรก็สนใจก็ติดต่อกันได้ จบจากนี้เดี๋ยวชมทางด้านสิงโตนะ โอ้โห โอ้โห มันจะขึ้นไหวไหมนะ เอาตบมือให้กันหน่อยโอ้โหเก่งเว้ย นี่ตัวขนาดนี้ยังกล้าเอาดูโอ้โห นี่ อย่างนี้ไม่ใช่อ่อนซ้อมแล้วล่ะฝีมือ เด็กขนาดนี้ยังเก่งขนาดนี้นะ ให้รุ่นเราไปตีนี่ว่าแม่งเป็นลมหมดนะ ลูกบัตรพร้อมดูแม่ดูเอาไว้นี่สู้ไว้สู้ไว้เอาหลอกล่อ ทรงเสือโบราณนะเนี่ย ก็แหลม เขาบอกแหลมเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนไม้จิ้มฟันเลยนะ นี่ครับ สวยๆทุกหัวครับตอนนี้ทั้งสองคณะ แหมดูนี่เสือดำโอ้โห ตกลงมึงเล่นกระตั้วหรือเล่นยิมนาสติกวะเนี่ยไม่เก่งจริงเลย น่าจะไปชิงแชมป์นะโอ้โห ผมมาแรงอ่ะแล้วแม่นเลยเนี่ยนี่ครับดูครับ ซ้อมดีทุกคนเลย นี่ครับเป็นกำลังใจให้ครับนะเพราะว่าการตีราคาเนี่ยต้องอยู่ที่ข้อมือด้วย และข้อเท้า นี่ฮะ ขอบพระคุณครับทุกกำลังแรงใจนะ ขอบคุณเสียงดีๆจาก คุณพลเจริญพรด้วยครับพี่ต้อยอนุญาตให้ใช้ทางด้านเครื่องเสียง เป็นกำลังใจให้ครับกับศิลปินทุกๆคณะ จากนี้นะเป็นทางด้านสิงโตนะครับ ยังไม่รู้คณะนะเดี๋ยวดู การตั้งของกันดูละ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวชมสาวดอกเหมย และพญามังกรจักรพรรดิก่อน วันนี้สวยงามกับพญามังกรวันเสาร์ นี่นะครับแต่วันนี้ นะครับขอบคุณครับสิ่งดีๆที่ การแสดงศิลปินทุกๆคณะเดินทาง มาในรูปแบบของ กระตั้วก็ดีครับทางด้านการแสดง สิงโตก็ดีมังกรก็ดี สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นหนึ่งคณะครับลูกบ้านทอง นี่ครับมา เป็นกำลังใจให้กัน ฝากไว้ด้วยครับทางด้านการแสดง ทีมงานลูกบ้านขอม มหาชัยใกล้ๆวัดโกกา